นักชกบราซิลไม่จบนะครับ แถลงข่าวซัดมวยไทยโลกน่ารังเกียจ พร้อมเล็งอยู่กัมพูชาตลอดชีวิต แต่สื่อเขมรเนี่ยซัดกลับ พร้อมถามว่ากัมพูชาเนี่ยได้อะไรจากการอวยธิเอโก้ นอกจากทะเลาะกับประเทศไทย ยังคงเป็นข่าวต่อเนื่องนะครับ กับดราม่าองค์กรมวยไทยโลก ปลดนักชกบราซิล ยึดเข็มขัดแชมป์คืน ไม่จ่ายเงินรางวัลด้วย แถมยังแบนไม่ให้ขึ้นชกอีกต่อไป ล่าสุดเนี่ยธิเอโก้ เทเซราพยายามที่จะออกสื่อ โดยเป้าหมายเนี่ยหวังแก้ตัวว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นถูกต้อง และต้องการที่จะโจมตีให้ร้ายมวยไทย โดยในตอนแรกนักชกบราซิลคนนี้เนี่ยได้ประกาศอยากออกสื่อบราซิล หวังดึงประเทศบราซิลมาเป็นเครื่องมือเพื่อกดดันไทยอีกทาง แต่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีใครตอบรับ ซึ่งก็มีหลายคนพูดถึงเรื่องนี้ว่าคนทั่วโลกเนี่ยเขามองออก เขาไม่โง่ที่แบบอยู่ๆฝรั่งคนหนึ่งที่ชกมวยไทยมาตลอด กลับเปลี่ยนใจไปอวยกุนขแมร์อวยกัมพูชา ทั้งทั้งที่ตอนชกชนะ แทนที่จะเอาธงชาติบราซิลมาคลุมตนเอง กลับเอาธงชาติกัมพูชาเนี่ยมาคลุมตัวซะอย่างนั้น ทำขนาดนี้คนประเทศบราซิลหรือคนทั่วโลกมองไม่ออกว่าหน้าเงินก็บ้าแล้ว แต่นักชกบราซิลคนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังพยายามที่จะหาความชอบธรรมให้ตนเอง โดยในวันนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อกัมพูชา เนื้อหาจับใจความได้ว่าการที่องค์กรมวยไทยโลกยึดเข็มขัดแชมป์คืน รวมทั้งประกาศแบนเขานั้นเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ พร้อมประกาศว่าเขามองว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นบ้านของเขาแล้ว และนับจากนี้เป็นต้นไป เขาต้องการที่จะอยู่กัมพูชาไปตลอดชีวิตโดยเป้าหมายหลักของธิอาโก้ เทเซราในกัมพูชา คือการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมร แล้วก็ลงท้ายด้วยการขอบคุณนายฮุนเซนสำหรับการดูแลและความตั้งใจที่จะมอบสัญชาติเขมรให้ รวมทั้งขอบคุณชาวเขมรทุกคนที่รักและสนับสนุนเขา และยังได้โพสต์ที่หน้าเพจส่วนตัวของเขาเองด้วยว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็น Country of Smile หรือประเทศแห่งรอยยิ้ม เอ๊ะ สโลแกนคุ้นๆก๊อปสยามเมืองยิ้มไปหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะแถลงข่าวโจมตีองค์กรมวยไทยโลกว่าน่ารังเกียจในครั้งนี้ นักชกบราซิลคนนี้ยังเคยโพสต์ข้อความเพื่อพรรณนาหาความเห็นใจที่หน้าเพจของเขา โดยจับใจความเอาแบบย่อๆนะครับ เพราะถ้าเอามาเล่าทั้งหมดอาจจะหลับได้ ก็ข้อความมันก็วนเวียนไปมารวมๆแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วนั่นแหละ โดยมีการเขียนถึงชาวไทยที่เคยสนับสนุนเขาด้วยว่า ฉันรู้สึกขอบคุณคนไทยสำหรับการสนับสนุนและความไว้วางใจตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาในอาชีพมวยไทยของฉัน ในขณะที่ฉันจะไม่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป ฉันหวังว่าเพื่อนชาวไทยที่รักของฉันว่าคุณจะยังเชื่อมั่นในตัวเองในประเทศของคุณและต่อกันและกัน ฉันรู้สึกขอบคุณพวกคุณทุกคนอย่างแท้จริงสำหรับการสนับสนุนตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่มีคุณเป็นเพื่อนและแฟนๆ และฉันหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในเวทีระดับนานาชาติเร็วๆนี้ เพื่อนแท้อยู่เคียงข้างกันทั้งยามทุกข์และสุข เราเข้าใจดีว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใด เพื่อนแท้จะคอยนำทางให้เราผ่านมันไปให้ได้ ความเกลียดชังและการเมืองในโลกของเราไม่สามารถทำลายความสัมพันธ์ของมิตรภาพที่แท้จริงและน้ำใจนักกีฬาได้ ฉันอยู่กับคุณเสมอในหัวใจของฉัน ซึ่งทั้งหมดนั้นน่ะ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขียนออกมาและการกระทำเนี่ยมันช่างสวนทางกันเหลือเกินนะครับ หลังจากนั้นก็มีชาวเขมรเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนักชกบราซิลคนนี้กันอย่างรัวๆว่าสู้ๆนะและยินดีต้อนรับให้มาอยู่กัมพูชาอย่างถาวร รวมทั้งหลายคนบอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยพร้อมจะ support คุณ อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะ support ได้นานแค่ไหน เงินบริจาคซีเกมที่ประเทศตนเองเป็นเจ้าภาพได้ครบตามที่ต้องการหรือยังอ้อหนึ่งในคอมเมนต์เหล่านั้นมีชาวเขมรคนหนึ่งถามด้วยนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะลบรอยสักคำว่ามวยไทยกลางหลังนั่นเสียที ประหนึ่งว่าไม่อยากให้เหยียบเรือสองแคมแบบนั้นหรือเปล่า เพราะถ้าคิดจะเปลี่ยนสัญชาติแล้วย้ายไปอยู่เขมรอย่างถาวร และการเป็นตัวแทนศิลปะการต่อสู้ของเขมรเนี่ย ถ้ามีรอยสักคำว่ามวยไทยอยู่ มันคงแสลงใจชาวกัมพูชาไม่น้อย อันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบรีบลบเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจโดนชาวเขมรไล่ออกจากประเทศก็เป็นได้ คราวนี้ไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินที่ไหนได้อีก มาไทยก็ไม่ได้ คนไทยหลายคนเนี่ยจองกฐินรออยู่ จะกลับไปประเทศบราซิล คนบราซิลก็ยี้กันอีก และหนึ่งในนั้นที่นักชกบราซิลคนนี้ขอบคุณอย่างสุดหัวใจ นั่นก็คือนายเสรจันทร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชา ที่แบบออกมาหนุนเทียโก้ทิสรา นักชกบราซิลคนนี้แบบสุดลิ่มทิ่มประตู ล่าสุดเนี่ยได้จับนักชกบราซิลคนนี้เซ็นสัญญาเพื่อเข้าร่วมเป็นหนึ่งในชมรมศิลปะการป้องกันตัวของเขมร โดยนายเสรจันทรคนนี้ได้โพสต์ประกาศว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากพระมหากษัตริย์และพี่น้องคณะรัฐมนตรีในประเทศกัมพูชา รวมทั้งพร้อมที่จะดึงเทียโก้มาอยู่กับสโมสรของเขา แม้ว่าธิเอโก้คนนี้เนี่ยจะมีปัญหาใหญ่ก็ตาม และเหตุผลที่ผมเซ็นสัญญากับธิเอโก้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเสียสละผลประโยชน์และเวลาส่วนตัว รวมทั้งความปลอดภัยในชีวิตให้กับศิลปะการป้องกันตัวของเขมร ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถทรยศต่อความเป็นเลิศของฉันได้ ตามคำพูดคือฉันต้องเซ็นสัญญากับเขาอย่างถาวรแน่นอนครับ นายเสรจันทรคนนี้ยังได้ประกาศสร้างศูนย์กีฬาและสนามแข่งขันเพื่อรองรับการจัดชิงแชมป์ในระดับโลกด้วย โดยได้โม้ว่าจะทำให้ยิ่งใหญ่กว่าเวทีราชดำเนิน หรือเวทีมวยไทยหลายๆเวทีเลยทีเดียว พร้อมบอกว่าจะทำให้ศิลปะการป้องกันตัวของเขมรเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก และก็จะไม่ท้อถอย เพราะมีพี่น้องชาวเขมรกว่า สิบสอง ล้านคนอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะทำได้จริงอย่างที่โม้ไว้หรือไม่ แน่นอนครับ เมื่อนักชกบราซิลคนนี้ประกาศไปแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่กัมพูชาอย่างถาวร รวมทั้งนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้ประกาศแล้วว่าจะให้เปลี่ยนสัญชาติ สื่อกัมพูชาและชาวเขมรหลายคนจึงได้รวมตัวเพื่อช่วยกันตั้งชื่อเขมรให้กับเขา โดยหนึ่งในนั้นตั้งชื่ออ่านเป็นภาษาไทยได้ว่าเขมรักยุทธกุล ซึ่งบอกว่าชื่อนี้เนี่ยดีงามและมีความหมายแต่อีกสื่อหนึ่งเนี่ยกลับสวนกระแสและได้ตั้งคำถามว่ากัมพูชาได้อะไรจากการอวยนักชกบราซิลคนนี้นอกจากความขัดแย้งกับประเทศไทย พร้อมถามถึงเหตุผลที่กัมพูชาต้อนรับและสนับสนุนให้เงินนับพันดอลลาร์กับธิเอโก้เพียงเพราะนักกีฬาคนนี้ถือธงกัมพูชาขึ้นเวทีนานาชาติเพื่อแสดงลีลาการป้องกันตัวของเขมรแค่นั้นเองหรือแค่นั้นแหละครับทัวร์เขมรเนี่ยพากันแห่ไปคอมเมนต์ด่าสื่อกัมพูชาเจ้านี้ทันที โดยกล่าวหาว่าสื่อกัมพูชาเจ้านี้พูดเพื่อสนับสนุนประเทศไทยไปซะอย่างนั้น ทั้งที่เอาจริงๆมันก็เป็นเพียงการตั้งคำถามถึงรัฐบาลกัมพูชาอย่างปกติ เพียงแค่ไม่ได้อวยแค่นั้น ชาวเขมรถึงขั้นหันมาซัดกันเองเลยทีเดียว โดยชาวเขมรหลายคนเนี่ยคอมเมนต์ซัดสื่อกัมพูชานี้แบบไม่ยั้งเลยนะครับ คนนี้คอมเมนต์บอกว่าสื่อนี้เนี่ยพูดไม่คิดอะไรเลย และประเมินต่ำไปเป็นคำที่ฟังแล้วเสียศีลธรรมจริงๆ นี่หรือผู้ที่มีการศึกษาและเป็นนักข่าวที่ไม่มีจรรยาบรรณ สาวเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่าการที่นักชกบราซิลทำแบบนี้คือการยกธงกัมพูชาให้โลกเห็นทำให้คนทั้งโลกอยากรู้จักประเทศนี้มากขึ้นส่วนหนุ่มกัมพูชาคนนี้บอกว่ามีเหตุผลที่ควรจะสนับสนุนเพราะเขาเป็นตัวแทนของกัมพูชา แล้วก็มีชาวเขมรอีกหลายคนโจมตีสำนักข่าวนี้ โดยบอกว่าควรให้รัฐบาลปิดสำนักข่าวนี้เสีย แต่ก็มีชาวเขมรบางคนที่เริ่มมีสติและเริ่มคิดได้ พร้อมคอมเมนต์บอกว่าคนเขมรเนี่ยกินไม่พอทรมานดิ้นรนหางาน แต่กลับเอาเงินไปให้คนบราซิล หนุ่มเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่าชาวเขมรส่วนใหญ่เนี่ยยากจนมาก และควรนำเงินนั้นมาช่วยพวกเขาจะดีกว่าไหม หนุ่มเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่ายังมีชาวเขมรหลายคนที่ยังหิวข้าวและต้องออกจากบ้านไปหางานทำที่ประเทศไทย และจากการที่สื่อโซเชียลกัมพูชาเนี่ยที่เสียมอยู่ทุกวันนี้แหละทำให้รายได้ของแรงงานเขมรลดลง และในคอมเมนต์กัมพูชานั้นก็มีชาวไทยแห่ไปคอมเมนต์ถล่มเขมรเช่นกัน หนุ่มไทยคนนี้คอมเมนต์ถามว่ามีเงินให้นักชกบราซิลแต่ไม่มีเงินใช้หนี้บัวขาวสองล้านกว่า ชาวไทยอีกคนคอมเมนต์บอกว่าสิ่งที่เขมรได้คือบอกให้โลกรู้ว่าเขมรไม่มีความสามารถมากพอที่จะเป็นแชมป์ได้ด้วยตัวเอง เลยดีใจและต้องสนับสนุนที่คนชาติอื่นได้เป็นแชมป์แทน พร้อมถามว่ามีคนเขมรเป็นแชมป์กี่คน แล้วคนเหล่านั้นเคยได้รับรางวัลแบบนี้หรือไม่ คำตอบของคำถามนี้จะยืนยันสิ่งที่ผมพูดได้เป็นอย่างดี อีกคนคอมเมนต์บอกว่าในขณะที่พวกคุณยกยอนักมวยไทยสัญชาติบราซิลคนนี้ มีนักชกเขมรที่อยู่ไทยได้รับผลกระทบมากมาย ตกงานไม่มีเวที เป็นการโปรโมทที่โง่มาก และต้องโง่ขนาดไหนถึงเอาเงินไปให้คนต่างชาติมากมายขนาดนั้น แทนที่จะเอาเงินไปสนับสนุนนักกีฬาเขมรด้วยกันเอง และหลายๆคอมเมนต์ชาวไทยเนี่ยจะมีความเห็นไปในแนวเดียวกันว่ายินดีด้วยนะครับกับชาวเขมรที่ได้คนเนรคุณคนหนึ่งไปอยู่ด้วย ซึ่งก็เหมาะสมกับประเทศกัมพูชาดี และได้อ้างอิงถึงตอนที่ประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือผู้อพยพชาวเขมรไว้หลายแสนคนในช่วงที่มีสงครามเขมรสามฝ่าย แต่มาวันนี้กัมพูชากลับเนรคุณและหันกลับมาแทงข้างหลังคนไทย พร้อมบอกว่าแน่นอนครับ คนไทยเนี่ยจะจำเรื่องนี้ไว้และรอคอยวันที่จะเอาคืนอย่างสาสม ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต